บนโซเชียลแชร์ข้อความแนะนำถึงข้าราชการบำนาญว่าตอนนี้บำเหน็จตกทอดคือ สิบห้า เท่าของที่เหลือ ทำเรื่องในกพเจ็ดแบ่งให้ใครเรียบร้อยหรือยัง ส่วนเรื่องเงินค่าทำศพ สาม เดือนทำหรือยัง ทั้งสองเรื่องนี้ทำไว้ให้คนอื่นใช้ เป็นเงินหลังความตาย ถ้าไม่ทำทายาทก็ไม่ได้อะไร เงินตกเป็นของแผ่นดิน หืม ชัวร์เหรอสำหรับระเบียบในการจ่ายเงินบำเหน็จตกทอดเมื่อข้าราชการหรือผู้รับบำนาญเสียชีวิตกำหนดอยู่ในพรบบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ส่วนการจ่ายเงินค่าทำศพหรือเงินช่วยพิเศษกรณีข้าราชการถึงแก่ความตายกำหนดอยู่ในพระราชกฤษฎีกาการจ่ายเงินเดือนเงินปีบำเหน็จบำนาญและเงินอื่นในลักษณะเดียวกัน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับกรมบัญชีกลางคำแนะนำไม่ให้บำเหน็จตกทอดและเงินค่าทำศพตกเป็นของแผ่นดินที่เขาแชร์นี่จริงไหมครับ
ค่ะข้อความที่แชร์นะคะก็เป็นข้อความที่ไม่ครบถ้วน ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ที่ได้รับข้อความเกิดความสับสน แล้วก็เข้าใจคลาดเคลื่อนได้ แล้วก็มีบางส่วนที่ผิดอย่างเช่นเงินค่าทำศพสามเดือนนะคะที่บอกว่าถ้าไม่ได้ระบุไว้หรือทายาทก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับ
โดยหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินค่าทำศพมีดังนี้
สำหรับเงินค่าทำศพกรณีที่ข้าราชการหรือผู้รับบำนาญเสียชีวิตกฎหมายกำหนดให้จ่ายเงินส่วนนี้ให้กับบุคคลที่ข้าราชการหรือผู้รับบำนาญระบุตัวไว้เป็นหนังสือต่อส่วนราชการเจ้าสังกัดแล้วถ้าไม่ได้มีการแสดงเจตนาไว้กฎหมายก็กำหนดให้จ่ายให้กับผู้สมรสบุตรหรือบิดามารดาตามลำดับ
ที่เขาตั้งคำถามบอกว่าเรื่องบำเหน็จตกทอดเราเอามาใช้ครึ่งหนึ่งแล้ว สิบห้า เท่าของบำนาญที่เหลืออีก สิบห้า เท่าแต่ส่วนแบ่งแบ่งหรือยังหรือบางคนแบ่งให้พ่อแม่แล้วท่านเสียชีวิตได้เปลี่ยนทายาทใหม่หรือยังถ้ายังไม่ทำเงินจะตกเป็นของแผ่นดินจริงเหรอครับ
ข้อความนี้ก็ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าบำเหน็จตกทอดมันมีสามสิบเท่าและด้วยสภาพเศรษฐกิจก็ความจำเป็นของผู้รับบำนาญกฎหมายก็กำหนดให้ผู้รับบำนาญสามารถนำบำเหน็จตกทอดบางส่วนออกมาใช้ได้ล่วงหน้าซึ่งได้กำหนดเพดานไว้ที่สิบห้าเท่าของบำนาญรายเดือนที่ผู้มีสิทธิ์ได้รับทีนี้ถ้าเผื่อว่าผู้รับบำนาญได้นำเงินในส่วนนี้ออกมาใช้แล้วทายาทหรือบุคคลที่เขาระบุตัวไว้จะได้รับเนี่ยมันก็จะได้รับในจำนวนที่ลดลงตามส่วนที่ผู้รับบำนาญได้เอามาใช้แล้วกับคำถามที่ว่าถ้าเอาไปใช้แล้วพ่อแม่เสียชีวิตแล้วได้มีการเปลี่ยนตัวบุคคลหรือยังคือเนื่องจากว่าพ่อแม่หรือว่าบุตรสามีภรรยาเป็นทายาทตามกฎหมายซึ่งจริงๆไม่จำเป็นจะต้องระบุไว้ในหนังสือแสดงเจตนาเพราะตรงนั้นถือว่าเป็นทายาทโดยธรรมซึ่งจะได้ตามลำดับอยู่แล้วแต่บุคคลที่จะระบุไว้ในหนังสือแสดงเจตนาก็คือคนที่ท่านประสงค์นอกเหนือจากบุคคลสามคนที่กล่าวมาที่ท่านประสงค์อยากให้เขารับบำเหน็จตกทอดในกรณีที่ไม่มีทายาท
ท่านรองอธิบดียังอธิบายเพิ่มเติมไว้แบบนี้ครับ
ซึ่งตรงนี้เข้าใจว่าคนที่รับข้อความมาอาจจะ เข้าใจอะไรบางอย่างคลาดเคลื่อน เพราะว่าบางทีการเข้ารับราชการเริ่มต้นเขาก็จะมีหนังสือมาให้เราระบุตัวหรือว่าแสดงความประสงค์ว่ากรณีที่เราเสียชีวิตเราจะยกตัวบำเหน็จตกทอดให้กับใครเงินค่าทำศพให้กับใครวันนั้นเราเองก็ยังเป็นข้าราชการใหม่อาจจะไประบุตัวทายาทลงไปก็หมายความว่าไประบุตัวพ่อแม่บุตรภรรยาหรือสามีลงไปในหนังสือฉบับนี้พอข้าราชการบำนาญหรือข้าราชการเสียชีวิตบุคคลเหล่านี้เนี่ยโดยปกติเขาเป็นทายาทเขาก็จะได้รับสิทธิ์อยู่แล้วแต่เนื่องจากเขาเสียชีวิตแล้วเขาก็มีชื่ออยู่ในหนังสือระบุตัวด้วยมันก็เลยทำให้สิทธิ์ทั้งสองส่วนนี้หมดไปแต่ว่าเจตนาของกฎหมายก็คือเหมือนถ้าเกิดกรณีในทายาทเสียชีวิตทั้งหมดอย่างเงี้ยก็จะได้มีบุคคลที่ท่านประสงค์อยากให้เขาได้รับตรงนี้ก็ให้แสดงเป็นหนังสือไว้กับส่วนราชการต้นสังกัด
ซึ่งการที่บำเหน็จตกทอดและเงินค่าทำศพจะตกเป็นของแผ่นดินก็มีหลักเกณฑ์ดังนี้
สำหรับกรณีเงินช่วยค่าทำศพกับเงินบำเหน็จตกทอดตรงนี้จะตกเป็นของแผ่นดินได้ก็มีเพียงกรณีเดียวเท่านั้นก็คือกรณีที่ข้าราชการหรือข้าราชการบำนาญเสียชีวิตแล้วไม่มีทายาทและไม่ได้ทำหนังสือระบุตัวบุคคลที่จะได้รับสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดและเงินค่าทำศพไว้เท่านั้นก็เป็นอันยุติลงตกเป็นของแผ่นดินเพราะตรงนี้ไม่สามารถจ่ายให้กับใครได้
ดังนั้นสรุปแล้วคำแนะนำไม่ให้บำเหน็จตกทอดและเงินค่าทำศพตกเป็นของแผ่นดินแบบที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับ
ข้อความที่แชร์อยู่เป็นข้อความที่อาจจะไม่ครบถ้วนและก็ไม่ถูกต้องไม่สมควรแชร์ต่อ
หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับระเบียบใดๆควรสอบถามจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดีที่สุดนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อสื่อสร้างสรรค์สังคม